สวัสดีค่ะ พบกับอภิสราค่ะนะคะในช่วงกลางวันนี้ในวันที่ สิบ กันยายนกับรายการ Hua Seng Heng News Update ค่ะ วันนี้จะมีอะไรมาอัปเดตนะคะ สามารถติดตามชมกันได้เลยนะคะ การเคลื่อนไหวของราคาทองคำในช่วงกลางวันนี้ค่ะ ราคาทองคำก็เคลื่อนไหวทรงตัวบริเวณที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ค่ะ ซึ่งในช่วงเช้านะคะ ราคาทองคำได้รับปัจจัยหนุนมาจากยูโรแข็งค่าขึ้นเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐนะคะ ภายหลังจากที่ อี ซี บี ค่ะ ให้ความเชื่อมั่นถึงแนวโน้มการฟื้นตัวของเศรษฐกิจยูโรโซนค่ะ รวมถึงสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างสหรัฐและจีนค่ะ แต่อย่างไรก็ตามการปรับตัวขึ้นไม่มากนัก เนื่องจากยังคงได้รับแรงกดดันภายหลังจากที่บริษัท แอสตราเซเนกา นะคะ ก็จะกลับมาดำเนินการทดลองวัคซีนต้านไวรัสโควิด สิบเก้า ต่อไปในสัปดาห์หน้านะคะ นอกจากนี้นักลงทุนยังคงจับตาค่ะ การประชุมธนาคารกลางยุโรปค่ะในวันนี้ สำหรับคือวันนี้นะคะ ติดตามการประชุมธนาคารกลางยุโรปค่ะ และสำหรับคืนนี้สหรัฐมีการเปิดเผยจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ตลาดคาดการณ์ว่าเพิ่มขึ้น แปดแสนสามหมื่นแปดพัน รายนะคะ และดัชนีราคาผู้ผลิตค่ะเดือนสิงหาคม ตลาดคาดการณ์ว่าเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนสำหรับแนวโน้มราคาทองคำคาดว่าเคลื่อนไหวไซด์เวย์ค่ะ ซึ่งราคาทองคำมีแนวรับที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ และมีแนวต้านที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ และ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ดอลลาร์ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทค่ะ มีแนวโน้มแข็งค่าค่ะ ส่วนทองคำแท่งในประเทศเคลื่อนไหวในกรอบ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย ถึง สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ และวันนี้ค่ะก็ได้หมดเวลาของอภิสราแล้วค่ะ สามารถติดตามอัปเดตข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ Facebook ตามท้ายรายการ พบกันใหม่ค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ